เธอจงระวัง โดยหลวงพ่อชาสุภัทโท เธอจงระวังความคิดของเธอ เพราะความคิดของเธอจะกลายเป็นความประพฤติของเธอ เธอจงระวังความประพฤติของเธอ เพราะความประพฤติของเธอจะกลายเป็นความเคยชินของเธอ เธอจงระวังความเคยชินของเธอ เพราะความเคยชินของเธอจะกลายเป็นอุปนิสัยของเธอ เธอจงระวังอุปนิสัยของเธอ เพราะอุปนิสัยของเธอจะกำหนดชะตากรรมของเธอชั่วชีวิต ความคิดเล็กๆ ในแต่ละวันดูเหมือนไม่มีผลอะไร แต่ถ้าเราเผลอเชื่อหรือเก็บมันไว้บ่อยๆ มันจะค่อยๆไหลออกมาเป็นการกระทำโดยไม่รู้ตัว การกระทำที่ทำซ้ำๆ ก็จะกลายเป็นความเคยชิน เพราะใจคุ้นกับรูปแบบนั้นแล้ว พอเคยชินมากเข้า มันจะกลายเป็นนิสัย นิสัยนี่แหละที่บอกเราว่าเราจะตอบสนองแบบไหน จะเลือกทางไหน และจะพาตัวเองเข้าไปอยู่กับสถานการณ์แบบเดิมซ้ำๆ เมื่อเรามีนิสัยแบบหนึ่ง การตัดสินใจของเราก็จะเดินไปในทางเดิม ผลลัพธ์ที่เกิดจากการตัดสินใจนั้นก็จะคล้ายเดิมซ้ำอีกหลายครั้ง จนเหมือนว่าเรากำลังมีชีวิตรูปแบบที่เปลี่ยนไม่ค่อยได้ ทั้งที่จริงทุกอย่างเริ่มมาจากความคิดเล็กๆ ที่เราปล่อยให้ฝังตัวอยู่ในใจนั่นเอง สุดท้ายสิ่งที่หลายคนเรียกว่าชะตากรรม ก็ไม่ใช่อะไรลึกลับ แต่คือผลรวมของความคิด การกระทำ ความเคยชิน และนิสัยที่เราสร้างขึ้นวันละนิด โดยแทบไม่รู้ว่ามันกำลังหล่อรูปชีวิตเราอยู่ตลอดเวลา